ฟังนิยายดีๆ ช่อง ริโคดโลนลี่ ให้เสียงโดย เอ ไอ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องทำคลิปต่อไป โปรดกดติดตามกดไลค์และ Subscribe บทที่สี่ข้าวที่หญิงชั่วคนนั้นทำหอมจัง หูเจียวเจียวมาจากชนบท เนื่องจากครอบครัวของเธอมีฐานะยากจน เธอจึงทำไร่ไถนามาตั้งแต่เด็ก แล้วเธอยังทำอาหารเก่งมากด้วย อย่างแรก เธอหยิบหม้อไปที่แม่น้ำเพื่อสาวข้าวสองครั้ง จากนั้นเธอตักน้ำกลับมาตั้งบนเตาก่อนจะหยิบหินเหล็กไฟจากชั้นวางมาจุดไฟด้วยท่าทางสบาย ระหว่างที่หุงข้าว เธอก็หันไปจัดการหมูสามชั้น อาหารเย็นสำหรับวันนี้หูเจียวเจียวตั้งใจว่าจะทำข้าวหมูตุ๋น ไม่รู้ว่าเป็นเพราะร่างที่เธอกำลังสิงอยู่ในปัจจุบันท้องว่างอยู่ หรือเปล่า เมื่อเธอนึกถึงข้าวหุงสุกใหม่กับหมูตุ๋นแสนอร่อย เธอก็อดน้ำลายไหลไม่ได้ หลังจากที่หญิงสาวหั่นหมูสามชั้นเสร็จ ข้าวในหม้อก็สุกพอดี ต่อมา เธอเทน้ำต้มข้าวที่เหลือลงในอีกหม้อหนึ่งเพื่อให้ข้าวในหม้อสะเด็ดน้ำ และในขั้นตอนนี้ทำให้ได้น้ำข้าวสำหรับดื่มหลังอาหาร เมื่อเวลาผ่านไปสามสิบนาที พระอาทิตย์ก็ลาลับขอบฟ้าไปโดยเหลือไว้เพียงแสงตะวันสีแดงบนเส้นขอบฟ้า ยามนี้หมูตุ๋นของหูเจียวเจียวก็พร้อมเสิร์ฟแล้วเช่นกัน ภายในหม้อใบใหญ่มีเนื้อหลายสิบชิ้นวางเรียงรายกันอยู่ก้นหม้อ หญิงสาวเห็นว่าการจะตักมันค่อนข้างลำบากนิดหน่อย เธอจึงหยิบหม้ออีกใบออกมาจากมิติเพื่อเปลี่ยนหม้อที่ใส่เนื้อสัตว์ตามด้วยเทข้าวที่หมักแล้วลงไป แล้วนำไปตั้งไฟต่ำไว้อีกครั้ง แปลกจัง ทำไมเด็กๆยังไม่กลับมาอีก ไม่ใช่ว่าพวกเด็กเกเรกลับมารังแกพวกเขาหรอกนะ หลังจากที่พูดจิ้งจอกเตรียมอาหารเย็นเสร็จเรียบร้อย เธอก็เงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าก่อน จะรู้ตัวว่าตอนนี้มันเกือบจะมืดแล้ว แต่เธอยังไม่เห็นวี่แววว่าเด็กๆจะกลับบ้านเลย นั่นทำให้เธอรู้สึกเป็นกังวล เธอจึงปิดฝาหม้อเอาไว้ จากนั้นก็ออกไปตามหาลูกทั้งห้า พอหญิงสาวเดินออกมาไม่ไกลนัก เธอก็พบร่างเล็กๆที่ซุกอยู่ใต้ต้นไม้ เนื่องจากบริเวณรอบบ้านมีต้นไม้ขึ้นหนาแน่น ดังนั้นหากคนที่ซ่อนอยู่แถวนี้ไม่ส่งเสียงดัง หรือเข้ามาใกล้ มันก็ยากที่จะหาคนที่ซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้ได้ ประกอบกับในเวลาพลบค่ำมักจะมีลมพัดแรงขึ้น ฟืด แจ๊บแจ๊บแจ๊บ หลังต้นไม้เก่าแก่ เหล่าเด็กหิวโซได้กลิ่นเนื้อหอมโชยมาในอากาศ ส่งผลให้ร่างกายมีปฏิกิริยาตอบสนองโดยที่หลั่งน้ำลายออกมาตลอดเวลา แล้วท้องของพวกเขาก็พากันร้องโครกคราก พี่ใหญ่ ข้าวที่หญิงชั่วคนนั้นทำหอมมากเลย คนแรกที่พูดออกมาอย่างทนไม่ไหวคือ หลงหลิงเหอ ส่วนเด็กคนอื่นๆก็มีสีหน้าเยเกเช่นกัน แต่พวกเขาก็พยายามอดกลั้นไว้ หญิงใจโหดเหี้ยมคนนั้นอยากให้ลูกของตนเองตายไปพ้นผลเด็กทุกคนรู้ว่านางคงไม่มีทางกลับตัวกลับใจมาดูแลพวกเขาดีแน่ๆ ถ้าเป็นเช่นนั้น มันก็มีความเป็นไปได้เพียงทางเดียวว่านี่คือกับดัก หลงอวีผู้เป็นพี่คนโตกล่าวว่างั้นเราควรไปหลบให้ไกลกว่านี้ เราจะได้ไม่ได้กลิ่น หลังจากที่พี่ใหญ่พูดจบ พี่น้องทั้งห้าก็ตั้งท่าจะวิ่งออกไป ก่อนที่พวกเขาจะได้ยินเสียงของหูเจียวเจียวดังขึ้นมาจากด้านหลัง มาซ่อนตัวอยู่ที่นี่กันเอง หรือมานี่เร็ว แม่เตรียมอาหารเย็นไว้แล้ว จิ้งจอกสาวยืนอยู่หลังต้นไม้ด้วยความโล่งใจที่เห็นว่าเด็กน้อยทั้งหลายสบายดี เมื่อฝ่ายที่กำลังหลบซ่อนได้ยินเสียงที่เปรียบดังมัจจุราช ร่างของทุกคนก็ตัวแข็งทื่อ พร้อมกับแสดงสีหน้าสยดสยอง นางมาที่นี่ได้ยังไง มาที่นี่เพื่อจับพวกเราไปทำโทษหรือนางมาดพอหูเจียวเจียวเห็นร่างผอมติดกระดูกทั้งห้ายืนนิ่งอยู่กับที่เธอก็ยื่นมือออกไปทำท่าจะพาอีกฝ่ายกลับบ้านการกระทำของผู้เป็นแม่ในสายตาของเด็กๆดูเหมือนจะทำให้พวกเขาหวาดกลัวเหมือนเห็นปีศาจที่ผุดขึ้นมาจากนรกหนีไปนางจะมาจับตัวเราแล้วแม้ว่าหูเจียวเจียวจะกำลังยิ้มอยู่แต่ลูกตัวน้อยๆก็ยังกลัวหัวหดและฝันร้ายในความทรงจำของแต่ละคนก็ไหลออกมาราวกับน้ำท่วมตามมาด้วยฉากที่ตนเองถูกทำร้ายนับไม่ถ้วนพวกเขาจึงรีบวิ่งหนีโดยสัญชาตญาณนี่เธอทำหน้าเหมือนจะมาจับเด็กกินหรือไงโอ้ยหลงหลิงเหนือที่วิ่งรั้งท้ายเผอิญสะดุดก้อนหินล้มลงกับพื้นเนื่องจากเด็กสาวอุ้มหลงเหยาที่อยู่ในร่างสัตว์ไว้ในอ้อมแขนของตัวเองเพราะนางปกป้องน้องชายด้วยมือทั้งสองข้างนางจึงไม่มีมือไว้ป้องกันตัวเองการหกล้มครั้งนี้จึงทำให้นางค่อนข้างเจ็บปวดหลิงเหนือพวกหลงอวีหันมาเห็นน้องสาวตัวเล็กล้มจึงพากันหยุดวิ่งก่อนที่พวกเขาจะหันกลับไปช่วยหลงหลิงเหนือหูเจียวเจียวก็ขมวดคิ้วเดินมาที่ด้านหน้าสาวน้อยแล้วจากนั้นนางก็กางกรงเล็บปีศาจออกมาแย่แล้วแล้วหลิงเหนือกำลังจะถูกตีหลงหลิงเหนือหลับตาแน่นด้วยความกลัวสุดขั้วหัวใจและกระชับกอดเพื่อปกป้องหลงเหยาไว้ในอ้อมแขนของนางฝ่ามือที่คาดว่าจะมากระทบบนร่างกายกลับไม่เกิดขึ้นแต่มีมืออบอุ่นคู่หนึ่งสอดไปที่ใต้รักแร้ของเด็กสาวก่อนจะยกนางขึ้นจากพื้นต่อมาหูเจียวเจียวค่อยๆปัดฝุ่นออกจากตัวของหลงหลิงเหนือพลางถามอย่างอ่อนโยนว่าเจ็บไหมขอแม่ดูหน่อยมีแผลตรงไหนหรือเปล่าเมื่อจิ้งจอกสาวพบว่าเสื้อผ้าหนังสัตว์ที่ลูกสาวสวมอยู่เปียกโชกเธอก็ยิ่งขมวดคิ้วแน่นขึ้นทางด้านหลงหลิงเหนือลืมตาขึ้นมองไปที่คนตรงหน้าด้วยความประหลาดใจข้ากำลังฟันอยู่หรือเหตุใดวันนี้นางมารร้ายถึงอ่อนโยนนักนางอ่อนโยนยิ่งกว่าแม่ในฝันของข้าเสียอีกหลังจากที่หูเจียวเจียวตรวจสอบอีกฝ่ายแล้วไม่พบบาดแผลเธอจึงอุ้มหลงเหยาจากอ้อมแขนของสาวน้อยก่อนจะเดินกลับบ้านโดยจับมือเล็กๆของลูกไว้เสื้อผ้าเปียกหมดแล้วไปกันเถอะกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วค่อยกินข้าวกันเมื่อหลงหลิงเอ๋อได้ยินเสียงที่อ่อนโยนนั้นขาของนางก็เดินตามผู้เป็นแม่ไปโดยไม่รู้ตัวหูเจียวเจียวรู้ว่าลูกๆรักกันมากตราบใดที่เด็กสาวคนนี้กลับไปกับเธอลูกคนอื่นๆก็จะตามมาอย่างแน่นอนเธอจำเป็นต้องใช้กลยุทธ์แยกเด็กออกจากกันเพื่อส่งผลต่อเด็กที่เหลือมันเป็นไปตามที่เธอคาดไว้เมื่อเหล่าพี่ชายเห็นว่าน้องสาวถูกแม่ใจยักษ์พาตัวไปทั้งสามคนก็มองหน้ากันด้วยความตกใจก่อนจะรีบเดินตามไปทันทีหากหญิงชั่วร้ายคนนั้นต้องการจะทำร้ายหลิงเหนือพวกเขาจะไม่ยอมปล่อยนางไปแน่หลังจากที่หูเจียวเจียวพาเด็กน้อยกลับมาถึงบ้านเธอก็พบว่าในบ้านไม่มีเสื้อผ้าให้ลูกๆเปลี่ยนเลยสักตัวไม่น่าแปลกใจที่เด็กเหล่านี้จะสวมเสื้อผ้าเปียกอยู่ข้างนอกแล้วไม่ยอมกลับเข้ามาในบ้านถัดมาหญิงสาวมุ่งตรงเข้าไปในห้องเพื่อหยิบกรรไกรออกมาจากมิติแล้วเธอก็นำมาตัดหนังสัตว์บนเตียงออกเป็นสี่ส่วนแม้ว่าหนังผืนนี้จะมีกลิ่นเล็กน้อยแต่มันก็เป็นหนังชิ้นเดียวที่มีอยู่ในบ้านแล้วหนังสัตว์นั้นสะอาดมากซึ่งเธออนุมานได้ว่ามันน่าจะเป็นของใหม่เมื่อภูตจิ้งจอกนำหนังสัตว์ที่ตัดแล้วไปที่ลานบ้านเธอก็เห็นลูกสี่คนยืนตัวแข็งทื่ออยู่ตรงนั้นพลางทำตาละห้อยมองไปที่หม้อบนเตาก่อนจะพากันเหลียริมฝีปากอย่างอดไม่ได้แม้ว่าเด็กๆจะหิวจนตาลายแต่พวกเขาก็ไม่กล้าแตะสิ่งของของแม่ใจร้ายเพราะกลัวว่าตนจะถูกทุบตีอีกในเวลานั้นหลงเหยาทิ้งตัวผิงไฟให้ตัวเองอบอุ่นอยู่ข้างเตา ซึ่งความจริงนอกจากอาหารแล้ว เด็กๆยังต้องการความอบอุ่น นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมหลงหลิงเอ๋อถึงอุ้มเขาไว้ในอ้อมแขนของนางตลอดเวลา ต่อมา หูเจียวเจียวก้าวเดินออกไปพร้อมกับยื่นหนังสัตว์ในมือให้เด็กๆพลางพูดว่า มามะ ถอดเสื้อผ้าเปียกพวกนั้นออกแล้วเอาหนังพวกนี้ห่อตัวไปก่อนนะ เดี๋ยวแม่จะตากเสื้อผ้า พวกเจ้าให้แห้งก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนกลับทีหลัง ในระหว่างที่คนเป็นแม่พูด เจ้าลูกน้อยทั้งห้าพยายามถอยหนีให้ห่างออกไปหลายก้าว พวกเขามองเข้าไปในดวงตาของคนตรงหน้าอย่างหวาดระแวง ซึ่งนอกจากความหวาดกลัวที่แสดงออกมาแล้วยังมีความไม่เชื่อถืออีกด้วย นี่คือหนังสัตว์ที่มีค่าที่สุดของหญิงชั่วร้ายคนนี้ พวกเขาไม่เคยได้รับอนุญาตให้แตะต้องมันด้วยซ้ำ แล้วทำไมจู่ๆนางถึงตัดหนังสัตว์มามอบให้พวกเขาล่ะ เมื่อหูเจียวเจียวมองเข้าไปในดวงตาที่ระแวดระวังของเด็กทั้งห้าเธอก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องเข้าหาหลงหลิงเอ๋อซึ่งเป็นวิธีเกลี้ยกล่อมที่ดีที่สุดในตอนนี้ หลิงเอ๋อมานี่มา แม่จะเปลี่ยนชุดให้เจ้า พอเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้ว เราจะกินข้าวเย็นกัน จิ้งจอกสาวยิ้ม และโบกมือให้สาวน้อยเพื่อให้ตัวเองดูเป็นมิตรที่สุด พอหลงหลิงเอ๋อได้ยินคำว่าเขาก็ยอมคล้อยตามทันที เนื่องจากเด็กผู้หญิงนั้นอ่อนแอกว่าเด็กผู้ชาย ประกอบกับเด็กๆไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้ว ร่างกายของนางจึงเกือบจะถึงขีดจำกัดที่จะรับไหว ขณะนี้เด็กสาวที่เห็นรอยยิ้มอันอ่อนโยนของหูเจียวเจียวขยับขาเข้าไปหาผู้เป็นแม่ราวกับถูกมนต์สะกด เมื่อหญิงสาวเห็นหลงหลิงเอ๋อเดินเข้ามาหาตน เธอก็เผยรอยยิ้มที่พึงพอใจ และค่อยๆช่วยเจ้าตัวเล็กถอดเสื้อผ้าหนังสัตว์ที่เปียกออก เสร็จแล้วก็ห่อตัวนางด้วยหนังสัตว์ที่ตัดมา หนังสัตว์ผืนนี้มีขนาดใหญ่มาก หลังจากที่แบ่งออกเป็นสี่ส่วน มันก็พันรอบตัวของเด็กน้อยได้เหมือนเสื้อคลุมอาบน้ำ เอาล่ะ เรียบร้อยแล้ว หลิงเหนือเก่งมาก หลังจากเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว หูเจียวเจียวก็ลูบหัวลูกสาวตัวน้อยด้วยความรักพร้อมกับเอ่ยปากชมนาง นี่เป็นครั้งแรกที่หลงหลิงเหนือเข้าใกล้แม่ใจมารมากขนาดนี้ และนางก็ไม่ถูกอีกฝ่ายทำร้ายด้วย หลิงเหนือหิว หรือเปล่า แม่ทำอาหารอร่อยๆไว้ด้วยนะ เจ้าอยากกินไหม ถ้าเป็นปกติจะหาได้ยากมากที่ลูกๆจะไม่ปฏิเสธเธอ ดังนั้นหญิงสาวจึงใช้โอกาสนี้ เอาชนะใจเด็กสาว หลงหลิงเหนือที่ได้ยินคำถามของผู้เป็นแม่ก็กลืนน้ำลายพลางชำเลืองมองหม้อที่ตั้งอยู่ข้างๆก่อนจะพยักหน้ารับข้าอยากกิน ข้าขอกินได้ไหม แน่นอน แม่ทำไว้เยอะเลย ไม่ใช่แค่วันนี้นะ แต่หลังจากนี้ไปทุกวัน แม่จะทำกับข้าวให้เจ้ากินเอง หูเจียวเจียวมองคนตัวเล็กที่ผอมโซด้วยรอยยิ้ม เมื่อหลงหลิงเอ๋อได้ยินคำพูดที่ใฝ่ฝันมานาน นางก็รู้สึกสะเทือนใจทันทีเพราะไม่มีใคร เคยปฏิบัติต่อนางอย่างอ่อนโยนเช่นนี้มาก่อนฮอสระอืออำเภอ ท่านแม่ ท่านพูดจริง หรือเปล่า อาจเป็นเพราะเด็กสาวมีจิตใจที่บริสุทธิ์ หรืออาจเป็นเพราะนางหิวโหยมาเนิ่นนานหลัง จากที่นางรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นของแม่ นางก็ลืมไปจนสิ้นว่าอีกฝ่ายเคยทรมานนางอย่างไรบ้าง จริงสิ เมื่อก่อนแม่ผิดเอง แม่ขอโทษนะ ต่อไปนี้แม่จะไม่ทุบตีเจ้าอีกหูเจียวเจียวพูดพร้อมกับยกมือขึ้นสาบาน หลิงเหนือ เจ้าเรียกมันว่าแม่ได้ยังไง เจ้าลืมไปแล้ว หรือว่าเจ้าเพิ่งสัมผัสหนังสัตว์ของนางไป ตอนนั้นนางทุบตีเจ้าจนเจ้าเดินไม่ได้ตั้งครึ่งเดือน ในตอนนั้นเอง หลงจงตะโกนขึ้นมาด้วยความโกรธ คำพูดของพี่ชายทำให้หลงหลิงเหนือฟื้นคืนสติทันทีราวกับถูกสาดด้วยน้ำเย็น จากนั้นนางก็มองหูเจียวเจียวด้วยสายตาหวาดกลัวมากขึ้น บทที่ห้าวันนี้นางโดนผีสิง แน่นอนว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะเอาชนะใจวายร้ายเหล่านี้ หูเจียวเจียวถอนหายใจแล้วยืนขึ้นเพื่อนำหนังสัตว์ที่เหลืออีกสามผืนไปยื่นให้ตรงหน้าลูกคนอื่น พวกเจ้าจะเปลี่ยนกันเอง หรือจะให้แม่เปลี่ยนให้ดี จากนั้นเธอก็พูดต่ออีกประโยค ถ้าพวกเจ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วพวกเจ้าจะได้กินข้าว ถ้าไม่เปลี่ยนก็ไม่ได้กิน หญิงสาวรู้ว่าไม่มีประโยชน์ที่จะใช้ไม้อ่อนกับเด็กพวกนี้ และเธอต้องเข้มงวดในเวลาที่เธอควรเข้มงวดด้วย แต่เด็กทั้งสามยังไม่มีใครกล้าแม้แต่จะขยับตัว หูเจียวเจียวเองก็ทำเป็นไม่สนใจพวกเขาแล้วเดินไปข้างเตาเพื่อพึ่งเสื้อผ้าเปียกให้แห้ง จากนั้นเธอก็หยิบถ้วยออกมาใส่ข้าวหกใบ และอีกหกใบใส่หมูตุ๋นหอมๆลงไป กลิ่นหอมของหมูตุ๋นที่เคี่ยวจนเข้มข้นทำให้เด็กที่หิวโหยท้องร้องเสียงดัง และน้ำลายของพวกเขาแทบจะไหลออกมาจากมุมปาก เนื่องจากคำพูดของหลงจงซึ่งเป็นพี่ชายคนที่สามหลงหลิงเหนือจึงไม่กล้าเข้าใกล้ผู้เป็นแม่อยู่ชั่วขณะหนึ่ง ทางด้านน้องคนสุดท้องอย่างหลงเหยารีบคลานไปตามกลิ่นของอาหารโดยสัญชาตญาณ เมื่อหูเจียวเจียวเห็นเช่นนั้น เธอก็หยิบถ้วยหมูตุ๋นขึ้นมาแล้วใช้ตะเกียบคีบหมูตุ๋นยื่นไปที่ปากของหลงเหยา เหยาเหอ อยากกินไหม เจ้ามังกรน้อยกับพริบตาสีแดงราวกับพยายามจะแยกแยะว่าเนื้อนั้นกินได้ หรือไม่ แต่สุดท้ายความหิวก็อยู่เหนือกว่าเหตุผลทั้งหมด เขาจึงเปิดปากงับหมูตุ๋นที่ถูกส่งมาทันที ร่างมังกรของเขายาวประมาณหนึ่งช่วงแขนเท่านั้น และเนื่องจากการขาดสารอาหารมานาน เขาจึงแทบจะไม่โตขึ้นเลย อีกทั้งเขายังเป็นลูกที่หูเจียวเจียวคนเดิมเกลียดที่สุดด้วย หลังจากที่มังกรตัวเล็กจับหมูตุ๋นมาหนึ่งคำ เขาก็กลืนลงท้องแบบไม่ต้องเคี้ยวเลย จากนั้นหลงเหยาก็เปิดปากอีกครั้งทันทีในขณะที่เขามองหูเจียวเจียวด้วยดวงตาสีทับทิม ราวกับกำลังรออาหารคำต่อไป หญิงสาวไม่คาดคิดมาก่อนว่าลูกของตัวร้ายที่โหดเหี้ยมที่สุดในนิยายเล่มนี้คือคนที่ว่าง่ายที่สุด ถัดมา เธอคีบหมูตุ๋นอีกชิ้นขึ้นมาป้อนให้เจ้าตัวเล็กด้วยอารมณ์ที่เบิกบานพลางเอ่ยเตือนเบาๆว่าอย่าเหวอค่อยๆกินนะ ยังมีให้กินอีกเยอะเลยทว่าหลงเหยาไม่ฟังคำเตือนของเธอเลยสักนิด เขางับหมูตุ๋นแล้วกลืนลงท้องอย่างตะกละตะกลามทันที เขาเต็มใจเข้าหาฉันเพราะสัญชาตญาณความหิว ไม่ใช่เพราะเขาเชื่อในตัวหูเจียวเจียว เมื่อพูดจิ้งจอกคิดได้เช่นนั้น เปลือกตาของเธอก็กระตุก เอิมงั้นก็กินไปเถอะ กินไปเยอะๆเลยนะ เดี๋ยวเด็กมันก็ชินเองแหละ พอหลงหลิงเออเห็นว่าน้องชายคนสุดท้องกำลังกินอย่างอร็ดอร่อย และหูเจียวเจียวก็อ่อนโยนมาก ดูจากท่าทางแล้วนางไม่ได้ตั้งใจจะทุบตีใครเลย เด็กสาวจึงอดไม่ได้ที่จะเดินเข้าไปหาผู้เป็นแม่อย่างเขินอาย จากนั้นสาวน้อยเลื่อนสายตามองไปที่ตะเกียบในมือของแม่ด้วยสีหน้ามึนงงอยู่ครู่หนึ่ง นั่นคืออะไรนะในเวลาเดียวกันก็มีของบางสิ่งเย็นๆถูกยัดเข้ามาในมือของนาง หลงหลิงเหนือก้มหน้าลงมองของในมือทันที ของสิ่งนี้ดูแปลกตามาก มันมีรูปร่างเป็นแท่งยาวๆที่ตรงปลายโค้งมนและแบน เมื่อเด็กสาวเงยหน้าขึ้น นางก็เห็นคนเป็นแม่ยิ้มให้ตนอย่างอ่อนโยนหลิงเหนือ นี่คือ ช้อน เจ้าใช้มันตักข้าวกินแบบนี้นะ ในระหว่างที่หูเจียวเจียวพูด เธอหยิบช้อนขึ้นมา และทำการสาธิตวิธีใช้ให้เด็กสาวดูโดยใช้ช้อนตักหมูตุ๋นก่อนจะขยับไปที่ปากของเจ้าตัวเล็ก หลงหลิงเหนืออ้าปากโดยไม่รู้ตัวแล้วรับอาหารไว้ในปาก ทันใดนั้นต่อมรับรสของนางก็ได้ ลิ้มรสชาติของหมูสามชั้นที่นุ่มชุ่มฉ่ำไปด้วยซอสทันทีพร้อมกับดวงตาที่เปล่งประกายไปด้วยแสงแห่งความสุขเนื้อนี้อร่อยมากจากนั้นสาวน้อยก็คว้าถ้วยหมูตุ๋นมาถือทันทีแล้วใช้ช้อนตักอาหารกินด้วยท่าทางแก้ไม้ยมนกกังกังในเวลาเดียวกันนั้นเด็กหนุ่มอีกสามคนที่อยู่ไม่ไกลก็เริ่มเลียปากตนเองหูเจียวเจียวเห็นปฏิกิริยานั้นก็แอบอมยิ้มแต่แทนที่เธอจะหันไปมองพวกเขาเธอกลับหยิบถ้วยข้าวอีกใบมาวางตรงหน้าหลงหลิงเอ๋อเอานี่ถ้าพวกพี่ๆไม่กินมันจะเป็นของหลิงเอ๋อและเหยาเอ๋อทั้งหมดเลยพูดทุกคนชอบกินเนื้อและหญิงสาวไม่รู้ว่าลูกๆจะชินกับการกินเนื้อเพียงอย่างเดียวหรือไม่แต่เธอไม่สามารถกินแค่เนื้อได้จริงๆเธอจำเป็นต้องกินอาหารหลักอย่างอื่นด้วยเธอจึงต้องลองหุงข้าวให้เด็กๆกินดูก่อนบัดนี้หลงหลิงเหนือที่ได้ลิ้มรสอาหารมื้อนี้ลืมความกลัวไปจนหมดสิ้นก่อนที่นางจะตักข้าวหนึ่งช้อนเต็มแล้วส่งเข้าปากไปทันใดนั้นดวงตากลมโตก็สว่างไสวขึ้นทันทีหวานนุ่มเห็นชัดๆว่ามันไม่ใช่เนื้อแต่มันหอมกว่าเนื้ออีกอร่อยมากเลยท่านแม่อาหารที่ท่านทำอร่อยจริงๆหลงหลิงเหนือชื่นชมอาหารแปลกตาตรงหน้าแล้วก็กินมันอย่างอร็ดอร่อยตอนนี้ไม่สำคัญแล้วว่านางจะโดนทุบตีหรืออะไรก็ตามการที่นางได้กินอิ่มขนาดนี้มันคุ้มค่าที่จะยอมเสี่ยงตายแล้วดูเหมือนว่านางจะเปลี่ยนไปจริงๆหลงเซียวแอบกระซิบกับพี่น้องอีกสองคนแม้ว่าเขาจะตาบอดแต่เขาก็สัมผัสได้ว่าหูเจียวเจียวกับหลงหลิงเอ๋อเข้ากันได้ดีมากนางไม่ดุเหมือนเมื่อก่อนแล้วหลังจากที่หลงจงได้ยินคำพูดของพี่ชายคนรองใบหน้าของเขาก็ยิ่งบูดบึ้งมากขึ้นเขาพูดด้วยสีหน้าเย็นชาว่ามันต้องเป็นอุบายของนางแน่ๆข้าไม่เชื่อว่านางจะใจดีขึ้นทันทีที่พูดจบท้องของเขาก็ร้องโครกครากประหนึ่งว่ามันประท้วงเจ้าของร่างว่ามันทนไม่ไหวแล้วในขณะเดียวกันสีหน้าของหลงอวีเปลี่ยนเป็นจริงจังและเขาก็ตัดสินใจอย่างรวดเร็วเปลี่ยนเสื้อผ้ากันก่อนเถอะแล้วมาดูกันว่านางคิดจะทำอะไรกันแน่กลิ่นอาหารที่โชยมามันช่างเย้ายวนมากจนเหล่าเด็กน้อยที่ผอมโซทนไม่ไหวจริงๆไม่นานลูกชายทั้งสามก็ถอดเสื้อผ้าที่เปียกออกแล้วผูกหนังสัตว์ไว้รอบเอวเหมือนเป็นกระโปรงจากนั้นแต่ละคนก็หยิบถ้วยหมูตุ๋นไปนั่งกินข้างน้องสาวเมื่อหูเจียวเจียวเห็นแบบนั้นก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกก่อนที่เธอจะลุกขึ้นไปพึ่งเสื้อผ้าที่เปียกของเด็กหนุ่มทั้งสามไว้ข้างเตาเสร็จแล้วเธอก็กลับมากินข้าวเย็นต่อกับข้าวมื้อเย็นนี้แต่ละคนจะได้กินหมูสามชั้นห้าชิ้นพร้อมกับข้าวร้อนๆถ้วยใหญ่หนึ่งถ้วยหญิงสาวที่ลากสังขารเดินตามหาบ้านมาทั้งวันกินจนเกลี้ยงถ้วยส่วนทางด้านลูกทั้งห้าของเธอนั้นเลียถ้วยจนไม่เหลือแม้แต่น้ำมันสักหยดหลังจากที่ทุกคนทานอาหารเสร็จผู้เป็นแม่ก็เสิร์ฟน้ำข้าวอีกถ้วยให้พวกเขาล้างปากขณะนั้นเด็กน้อยทั้งห้าคนเดินเรียงแถวมารับน้ำข้าวไปอย่างว่าง่ายโดยที่น้ำข้าวของหลงเหยาถูกวางลงบนพื้นตรงนั้นเลยส่วนหลงเซียวซึ่งตาบอดเดินมารับอาหารเป็นคนสุดท้ายทว่าเมื่อถึงคิวของเด็กหนุ่มเขากลับเผลอทำถ้วยหล่นเพราะเขามองไม่เห็นเพลงน้ำข้าวหกกระจายเต็มพื้นและภาชนะก็แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยทันใดนั้นใบหน้าของหลงเซียวก็ซีดเผือดลงดวงตาที่ว่างเปล่าของเขามองตรงไปข้างหน้าด้วยความตื่นตระหนกและเขารีบพูดขอโทษอย่างกระวนกระวายข้าขอโทษข้าไม่ได้ตั้งใจ ตีข้าคนเดียวก็พออย่าตีคนอื่นเจ้าของร่างเดิมนั้นเกลียดลูกของตัวเองมากตราบใดที่ลูกคนใดคนหนึ่งทำผิดทุกคนจะถูกแม่ใจยักเคี่ยนตีอย่างโหดร้ายทารุณในขณะเดียวกันเด็กอีกสี่คนที่เหลือก็มองไปที่หูเจียวเจียวอย่างกระสับกระส่ายเช่นกันราวกับว่าตราบใดที่ผู้หญิงคนนั้นแสดงปฏิกิริยาว่าต้องการจะตีใครสักคนพวกเขาพร้อมที่จะต่อสู้กับนางได้ทุกเมื่อหูเจียวเจียวมองไปที่เศษกระเบื้องบนพื้นนางไม่ได้โกรธแต่อย่างใดและก้าวไปคว้ามือของลูกชายคนรองไว้มือโดนลวกไหมมือเจ้าแดงๆนะนี่ทำไมเจ้าไม่ร้องเลยล่ะเห็นไหมว่ามือตัวเองแดงมากเลยเนื่องจากหลงเซียวมองไม่เห็นเขาจึงไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกผิวของเขาจึงขาวซีดและตอนนี้มือสวยๆคู่นั้นก็กลายเป็นสีแดงกำซึ่งสังเกตเห็นได้ชัดเจนมากเพียงแค่จิ้งจอกสาวมองไปที่บาดแผลของลูกชายมันก็ทำให้เธอรู้สึกเจ็บปวดใจต่อมาเธอดึงเขาไปที่ถังน้ำก่อนจะจับมือบอบบางจุ่มลงในน้ำตัวหลงเซียวนั้นมีความรู้สึกเจ็บปวดเหมือนคนทั่วไปแต่ความเจ็บปวดนี้ไม่เจ็บเท่ากับตอนที่โดนผู้เป็นแม่ทุบตีเมื่อผิวหนังได้สัมผัสกับความเย็นอาการปวดแสบปวดร้อนของเขาก็บรรเทาลงมากวินาทีนั้นหลงเซียวรู้สึกตกตะลึงอยู่ในใจนางนางไม่ได้ดุด่าหรือตีข้าเลยนางกลับเป็นห่วงว่าข้าจะเจ็บซะงั้นนี่ข้าไม่ได้ฝันไปใช่ไหมจากนั้นเขาก็ตกอยู่ในภวังค์ตลอดเวลาจนกระทั่งหูเจียวเจียวเอามือของเขาออกจากน้ำพอได้สติเด็กหนุ่มก็รีบขอโทษอีกครั้งข้าขอโทษข้าไม่ควรทำอาหารหกมันเป็นความผิดของข้าเองไม่เป็นไรมันก็แค่ถ้วยใบหนึ่งร่างกายลูกสำคัญกว่าหูเจียวเจียวยิ้มอย่างอ่อนโยนพลางเป่ามือของเด็กหนุ่มเบาๆและถามว่ายังเจ็บอยู่ไหมหลงเซียวยังคงมีสีหน้าตกใจก่อนจะส่ายหัวตอบว่าไม่มันไม่เจ็บแล้วดีแล้วถ้าไม่เจ็บแล้วเดี๋ยวแม่จะตักน้ำเข้ามาให้อีกถ้วยหูเจียวเจียวลูบหัวของหนุ่มน้อยจากนั้นเธอก็ลุกขึ้นไปตักน้ำเข้าอีกชามครั้งนี้เธอรอให้มันเย็นลงเล็กน้อยก่อนจะส่งให้เขาอีกด้านหนึ่งเด็กคนอื่นๆที่มองดูเหตุการณ์ทั้งหมดรู้สึกยากจะเชื่อในสิ่งที่ได้เห็นวันนี้นางต้องถูกผีเข้าสิงแน่ๆนอกจากผู้หญิงคนนั้นจะตัดหนังสัตว์ที่นางหวงแหนที่สุดเอามาแจกจ่ายให้กับพวกเขาแล้วนางยังทำอาหารแสนอร่อยมากมายให้พวกเขาด้วยแม้ว่าหลงเซียวจะทำอาหารหกนางก็ยังคงอ่อนโยนกับเขาเหมือนเดิมนี่ยังเป็นนางมารร้ายคนนั้นอยู่ใช่ไหมหลังจากที่ทุกคนกินจนอิ่มแล้วหูเจียวเจียวก็ปล่อยให้เด็กๆเข้าไปในบ้านเพื่อพักผ่อนจากนั้นเธอก็ถือหม้อชามตะเกียบและช้อนมุ่งหน้าไปที่แม่น้ำเมื่อนางกลับมาจากล้างจานนางก็พบว่าภายในห้องว่างเปล่าลูกๆหายไปไหนกันหมดบทที่หกใครมันกล้าแตะต้องลูกของข้าหูเจียวเจียวเดินตามหาเด็กๆไปทั่วอย่างกระวนกระวายและในที่สุดเธอก็เห็นร่างเล็กขดตัวอยู่ใต้ต้นไม้หลังบ้านภายใต้แสงจันทร์อันเย็นเยือกเด็กน้อยตัวผอมโซน่าสมเพชกำลังขดตัวกอดกันกลมเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นภาพนั้นทำให้หญิงสาวรู้สึกกังวลอยู่พักหนึ่งพวกเจ้ามานอนอยู่ที่นี่ทำไม กลับบ้านไปนอนในห้องกับแม่เถอะเมื่อลูกๆได้ยินเสียงของผู้เป็นแม่พวกเขาก็สะดุ้งตื่นด้วยความตกใจและมองดูเจ้าของเสียงด้วยท่าทางหวาดกลัวทำไมนางถึงมาอยู่ที่นี่คิดไว้ไม่มีผิดการที่นางแค่ให้อาหารอร่อยกับเราที่จริงมันเป็นกับดักตอนนี้เรากำลังจะถูกจับไปขังแล้วถูกทุบตีอีกใช่ไหมเมื่อหูเจียวเจียวเห็นดวงตาที่ตื่นตระหนกของลูกๆเธอก็พอจะเดาออกว่าพวกเขากำลังคิดอะไรอยู่เจ้าของร่างเดิมดูถูกลูกของตนว่าเป็นสวไร้ค่าแล้วนับประสาอะไรกับการให้เด็กๆเข้าไปนอนในบ้านเด็กน้อยผู้น่าสงสารไม่ได้รับอนุญาตให้ก้าวเข้าไปเหยียบในบ้านแม้แต่ปลายเล็บมิฉะนั้นพวกเขาจะถูกเฆี่ยนตีอย่างรุนแรงเด็กพวกนี้ใช้ชีวิตเหมือนเด็กกำพร้าไม่สิเลวร้ายยิ่งกว่าเด็กกำพร้าเสียอีกหูเจียวเจียวรู้สึกหดหู่อยู่ในใจพอเธอเห็นว่าอีกฝ่ายกลัวตัวเองแค่ไหนดังนั้นเธอจึงยิ้มอย่างอ่อนโยนแล้วพูดเบาๆว่าแม่แค่อยากให้พวกเจ้ากลับไปนอนในบ้านข้างนอกมันหนาวนะเดี๋ยวพวกเจ้าจะไม่สบายเอาแม้ว่าพูดจะแข็งแรงแต่พวกเด็กๆขาดสารอาหารมานานจนร่างกายผายผอมกว่าคนอื่นมากแล้วนี่ก็เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงพวกเขาต้องป่วยแน่นอนถ้ายังออกมานอนข้างนอกตอนกลางคืนแบบนี้อยู่ตลอดครั้งนี้จิ้งจอกสาวไม่สามารถโน้มน้าวเหล่าเด็กน้อยได้อีกต่อมาหลงอวียืนขึ้นต่อหน้าพี่น้องที่อายุน้อยกว่าเรากับว่าเขากำลังเผชิญหน้ากับศัตรูที่น่าเกรงขามและปฏิเสธเธอทันทีเราจะนอนที่นี่ท่านกลับไปเถอะหนุ่มน้อยคนนี้เพิ่งกินอาหารของเธอไปก็หันมาเนรคุณกันแล้วหรือหูเจียวเจียวไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องพยายามล่อพวกหลงอวีด้วยอาหารอีกครั้งหลิงเหนือมานี่มะกลับไปนอนกับแม่แล้วพรุ่งนี้เช้าแม่จะทำอาหารอร่อยให้เจ้ากินในเมื่อหญิงสาวไม่สามารถสื่อสารกับหลงเหยาได้ดังนั้นนางจึงทำได้แค่พุ่งเป้าไปที่หลงหลิงเหนือเท่านั้นจริงหรือเมื่อเด็กสาวคิดถึงเนื้อแสนอร่อยที่เพิ่งได้กินไปนางก็อดเลียริมฝีปากไม่ได้พรุ่งนี้นางจะได้กินเนื้ออร่อยๆแบบนั้นอีกใช่ไหมจริงสิแม่ไม่หลอกเจ้าแน่นอนขอแค่เจ้าเชื่อฟังแม่แม่จะทำอาหารอร่อยให้เจ้ากินทุกวันเลยหูเจียวเจียวพยายามพูดหวานล้อมอย่างอดทนได้กินเนื้อทุกวันด้วยแล้วพวกเราจะไม่หิวอีกต่อไปความคิดเหล่านี้ทำให้ดวงตาสีเข้มขนาดเล็กของหลงหลิงเนอเป็นประกายทันทีแล้วท่านแม่ยังจะตีเราอีกไหมแม่จะไม่ตีพวกเจ้าอีกก่อนหน้านี้แม่ไม่ดีเองต่อจากนี้แม่จะไม่ตีลูกอีกแล้วแม่สัญญาผู้เป็นแม่ตอบอย่างมั่นใจถ้าอย่างนั้นท่านก็สาบานต่อหน้าเทพอสูรหลงหลิงเหนือฉลาดที่สุดในบรรดาลูกทั้งห้าจึงคิดวิธีต่อรองกับอีกฝ่ายโดยทั่วไปแล้วเผ่าภูตไม่กล้าสาบานกับเทพอสูรหากใครผิดต่อคำสาบานเทพอสูรจากสวรรค์จะลงโทษคนคนนั้นซึ่งหูเจียวเจียวก็รู้เรื่องนี้เป็นอย่างดีและเธอยังคงตกลงตามคำขอของเด็กสาวโดยไม่มีเงื่อนไขเธอยกมือขวาขึ้นอย่างใจเย็นก่อนจะชูสี่นิ้วที่เป็นสัญลักษณ์ของคำสัตย์สาบานตกลงแม่ขอสาบานกับเทพอสูรว่าแม่จะไม่ทุบตีพวกเจ้าอีกมิฉะนั้นแม่จะต้องตายภายในสามวันเจ็ดวันทันทีที่คำพูดเหล่านี้ออกมาจากปากผู้เป็นแม่ ดวงตาของเหล่าเด็กน้อยที่ได้ยินก็สว่างขึ้นนางกล้าสาบานจริงๆเยี่ยมมากถ้านางกล้าตีพวกเราอีกนางต้องตายแน่พี่ใหญ่เราลองเชื่อใจนางสักครั้งเถอะหลงหลิงเอ๋อสะกิดแขนของหลงอวีด้วยมือเล็กๆพลางกระซิบพูดคุยกันเรื่องใหญ่ที่สุดสำหรับพี่น้องทั้งห้าคือการถูกแม่เคี่ยนตีอย่างทารุณแต่ถ้าอีกฝ่ายผิดคำสาบานนางจะถูกเทพอสูรลงโทษจนตายทันทีการลองเชื่อเรื่องนี้เพื่อแลกกับอาหารทุกวันเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากในความคิดของเด็กๆเมื่อหลงอวีมองหน้าน้องชายกับน้องสาวที่ผอมแห้งของเขาในที่สุดเขาก็พยักหน้ารับเงียบๆจากนั้นเด็กหนุ่มก็หันไปมองหูเจียวเจียวก่อนจะพูดว่าก็ได้พวกเรากลับบ้านกันเถอะพอหญิงสาวได้ยินว่าเด็กๆตกลงที่จะกลับไปนอนบ้านเธอก็รู้สึกมีความสุขมากดูเหมือนว่าเด็กพวกนั้นเต็มใจเชื่อตนเองแล้วยามที่ภูตจิ้งจอกเดินเข้ามาใกล้เหล่าลูกน้อยก็ยืนเกรงตัวแข็งทื่ออยู่กับที่ทันทีในเวลาต่อมาหูเจียวเจียวก้มลงอุ้มหลงเหยาที่กำลังขดตัวอยู่บนกองฟางขึ้นมาก่อนจะมุ่งตรงไปที่บ้านกลับบ้านไปนอนกันเถอะหลงเหยาที่มีรูปร่างเป็นมังกรสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นจากอ้อมกอดของผู้เป็นแม่เขาจึงมุดตัวเข้าไปซุกในอ้อมกอดของอีกคนเพื่อหาท่านอนที่สะดวกสบายแล้วก็พลอยหลับไปในเวลาไม่นานหญิงชั่วคนนั้นปล่อยให้พวกเรานอนบนเตียงของนางจริงหรือทางด้านเด็กๆที่เหลือเฝ้าดูแผ่นหลังของแม่ใจยักษ์ไปอย่างเป็นห่วงเมื่อเห็นว่านางไม่มีทีท่าว่าจะหันหลังกลับพวกเขาจึงตามนางไปปัจจุบันหนังสัตว์ชิ้นสุดท้ายถูกหูเจียวเจียวตัดไปทำผ้าเช็ดตัวแล้วดังนั้นตอนนี้จึงเหลือเพียงเตียงที่ทำจากหญ้าตั้งอยู่ในบ้านหญิงสาวจึงปล่อยให้เด็กทั้งห้านอนบนเตียงหญ้าที่เคยเป็นของตัวเองจากนั้นเธอก็เดินไปที่ลานบ้านเพื่อนำหญ้าแห้งอีกกองหนึ่งมาปูไว้ที่ประตูนั่นทำให้เด็กตัวเล็กๆมองดูคนเป็นแม่ที่กำลังหลับอยู่หน้าประตูด้วยใบหน้าประหลาดใจพี่ใหญ่วันนี้นางเสียสติไปแล้วหรือเปล่านางให้เรานอนบนเตียงของนางเนี่ยนะไม่รู้สิอย่าเพิ่งไว้ใจนางกันล่ะรอดูไปก่อนใช่ใช่ผู้หญิงคนนั้นคือสุนัขจิ้งจอกแล้วสุนัขจิ้งจอกก็เจ้าเล่ห์ที่สุดเจ้าจะไว้ใจนางไม่ได้แต่พี่สามท่านก็เป็นจิ้งจอกเหมือนกันยังไงนางก็เป็นคนเลวอยู่วันยันค่ำนางสมควรตายเมื่อลูกๆเห็นว่าหูเจียวเจียวไม่ขยับตัวพวกเขาก็คิดว่าเธอหลับไปแล้วจึงจับกลุ่มคุยกันด้วยเสียงกระซิบที่แผ่วเบาทว่าจิ้งจอกสาวที่ยังหลับไม่สนิทได้ยินเสียงลูกพึมพำทุกคำเธอจึงลอบเผยรอยยิ้มช่วยไม่ได้ออกมาช่างเถอะยังมีเวลาอีกเหลือเฟือตอนนี้เธอเป็นคนที่มีนิ้วทองยังมิติเก็บของนับไม่ถ้วนที่มีของเติมเต็มอยู่ตลอดเธอไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตนเองไม่สามารถเอาชนะใจเด็กตัวจ้อยพวกนี้ได้หญิงสาวตัดสินใจแล้วก่อนที่วายร้ายตัวพ่อจะกลับมาในอีกไม่กี่วันเธอจะทำให้เด็กๆมาเป็นพวกของเธอก่อนแม้ว่าเธอจะไม่สามารถหยุดสามีตัวร้ายให้กลายเป็นมันได้แต่เธอก็คงจะไม่ตายอนาถเกินไปยามนี้การสนทนาที่น่ารักของลูกๆเป็นเหมือนเพลงกล่อมเด็กไม่นานหูเจียวเจียวที่เจอเรื่องวุ่นวายมาทั้งวันก็พลอยหลับไปเช้าวันรุ่งขึ้นจู่ๆภูตจิ้งจอกก็ถูกปลุกด้วยเสียงของแตกเหมือนมีคนเข้ามาทำลายข้าวของทันทีที่เธอลืมตาขึ้นเธอก็ได้ยินเสียงตะโกนอย่างโกรธเกรี้ยวดังมาจากนอกประตูไอ้สารเลวเจ้ากล้ามากนะที่มารังแกซังชิวของข้า วันนี้ข้าต้องสั่งสอนพวกเจ้าให้สำนึก ไอเด็กไม่มีพ่อไม่มีแม่บังอาจมาทำร้ายซังชิว ข้าจะฆ่าเจ้าทิ้งซะ ไอเด็กเวร หูเจียวเจียวขมวดคิ้วอย่างช่วยไม่ได้ ใครมาเอะอะโวยวายอะไรหน้าบ้าน หญิงสาวคิดพลางผุดลุกขึ้นจากที่นอน แต่เธอไม่พบลูกๆในบ้านเลยจึงส่งผลให้ลางสังหรณ์ไม่ดีเกิดขึ้นในใจเธอทันที เมื่อหญิงสาวออกไปดูเหตุการณ์ข้างนอก เธอก็เห็นว่าหลงหลิงเออถูกหญิงอ้วนคนหนึ่ง กระชากผมของนางอยู่ ในขณะเดียวกัน หางของหลงเหยาก็ถูกผู้หญิงคนนั้นใช้เท้าบดขยี้ทำให้ร่างมังกรขึ้นอยู่บนพื้นด้วยความเจ็บปวด ส่วนเด็กผู้ชายอีกสามคนที่เหลือก็เข้าไปทุบตีผู้บุกรุกอย่างโกรธแค้น แต่แขนขาเล็กๆนั้นทำอะไรอีกฝ่ายไม่ได้เลย เพียงแค่นางสะบัดตัวเบาๆพวกเขาก็พากันกระเด็นไปคลุกขี้เถ้าที่อยู่บนพื้นแล้ว อีกทั้งพื้นที่กองไว้อย่างประณีตตรงลานหน้าบ้านก็ถูกนางผลักลงมาจนกระจัดกระจายไปทั่วพื้น แม้แต่รั้วไม้ก็ยังถูกเตะล้มกลายเป็นช่องโหว่กว้าง ทันใดนั้น ความโกรธของหูเจียวเจียวก็พุ่งถึงขีดสุด อีอ้วน หยุดนะ เจ้ากล้าแตะต้องลูกของข้างั้นเหรอ หญิงสาวก้าวไปตะโกนใส่หน้าอีกฝ่ายด้วยสีหน้าเย็นชา พลางกระชากผมของผู้หญิงคนนั้นด้วยมือทั้งสองข้างแล้วเหวี่ยงนางไปข้างหลังอย่างแรง หูเจียวเจียวเป็นผู้หญิงของเผ่าจิ้งจอก เธอจึงไม่แข็งแรงนัก แต่หากเป็นการโจมตีอย่างกระทันหันมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แรงกระชากนั้นทำให้หนังศีรษะของสตรีที่ถูกทำร้ายแทบจะหลุดติดมือผู้จิ้งจอกมา โอ้ย เจ็บ ปล่อยนะอีชั่ว ปล่อยข้านะ ขณะนี้ใบหน้าของหญิงร่างท้วมเริ่มเปลี่ยนเป็นสีอมเขียวเพราะความเจ็บปวดพร้อมกัน นั้นนางก็โบกมือไปมาในอากาศเพื่อพยายามข่วนใบหน้าของหูเจียวเจียว จิ้งจอกสาวที่ยืนอยู่ข้างหลังนางก็คอยหลบหลีกมือที่พุ่งเข้ามา จากนั้นเธอดึงผมของอีก